ชอบไปมูที่พม่ามาก
ใช่มดดำไปบ่อยมาก
จะไปแบบพม่าคือ
จริง
จะไปบ่อยแบบว่า
ล่าสุดก็เพิ่งไปมาในวันเกิดนี่ไง
จะวันเกิดจะเมื่อก่อนทุกครั้งวันเกิดนะเมื่อประมาณสักเจ็ดแปดปีที่แล้ววันเกิดจะต้องเอาทุกคนรอบตัวมาอยู่ที่พม่าให้หมดอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แล้วปีเนี้ย กลับไปอ่ะกลับไปพม่าอีก
เป็นไง เป็นไงบ้าง
ฉันพูดกับมโนว่ามโน คิวอ่ะเสาร์อาทิตย์แต่ปกติจะต้องฉันจะไม่ยอมรับไง
อ่า
คิวเสาร์อาทิตย์อ่ะฉันถ่ายโฆษณาไปจนถึงสิ้นปีอ่ะ
ว้า
ว้าย
ว้าว
มีทุกวันเลยเหรอ
ไม่ธรรมดา
งั้นไปด้วย
ไม่ธรรมดา
ไปไหนอะมุกใหม่ได้ไหม
จริง
เหรอทุกเสาร์อาทิตย์เลย
จริง ทุกเสาร์อาทิตย์แกดูใน ไอจี story
เนี่ยคิว
แล้วคนที่ไปพม่าเนี่ยจะเกิดเรื่องราวแบบปาฏิหาริย์เหมือนไปรับพลังไปเสริมบารมีเงี้ย
มันไม่มีมันไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีอะไรมันนิ่ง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 อย่างนี้เลยอ่ะ
มันเสริมดวงใช่ไหมล่ะแม่ถูกไหม
เออมันคือ
แล้วพอไปเสร็จแล้วชีวิตเปลี่ยนเลย
มันก็ไม่รู้หลายๆคนมันแล้วแต่ว่าดวงฉันว่าถ้างั้นคนถาม
ดวงอาจจะถูกกับพม่า
คนอาจจะถามอ้าวแล้วประเทศพม่าตอนนี้ก็ประสบปัญหาอยู่อะแล้วทำไมชีวิตของประเทศเขาไม่ดีขึ้นถ้าเขา